รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อีสุ เวสุ อีสุ เวสุ อีสุ เวสุ
สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย
ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริงๆนะคะ
กล้องอยู่นี่พาสปอร์ตกระเป๋า ไหนอะ
ทิป Travel Sure จากทิพยประกันภัย คุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับในรายการ At Time ในค่ำคืนนี้ช่วงเวลาของมูเตรูนะครับวันนี้ครับเราก็ยังอยู่กันที่ The Zoo Cafe
ครับ
นะครับอยู่ที่ไหนพี่เอ
อยู่ที่ด้านหลังวัดโกลัก
นะครับ
อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ครับ
อย่าลืมครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมาที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วนะครับกับเครื่องดื่มอร่อยมากนะครับผมจะบอกว่าเครื่องดื่มที่นี่อร่อยมากและบรรยากาศดีมากบรรยากาศแห่งสวนสัตว์เปิดนะครับอย่าพลาดมาที่อำเภอประจวบคีรีขันธ์แล้วมาที่
ฮะ
The Zoo Cafe นะครับ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายน
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันเสาร์วันเสาร์นะครับ
ครับ เอ่อเข้าใจว่าไม่ใช่วันเสาร์ธรรมดาเสาร์ห้าด้วย
เสาร์ขึ้นห้าค่ำ
เสาร์ขึ้นห้าค่ำใช่ไหมฮะ
ใช่ก็คือว่าเป็นกึ่งของเสาร์ห้า
อ๋อครับฮะ
นะครับเป็นแรงมากซึ่งเราเองเนี่ยจะมาที่จังหวัดเพชรบุรี
ฮะ เพชรเพชรบุรีนะฮะ
เพชรบุรีนะครับวัดไหนพี่
วัดสำมะโรง
วัดสำมะโรงนะครับชาวบ้านครับชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกตำบลสำมะโรงนะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับพลาดไม่ได้ท่านผู้ชมงานนี้งานใหญ่
ครับอำเภอเมือง อ่าใช่ครับ เพชรบุรี
งานใหญ่ซึ่งที่นั่นเองเนี่ยจะบอกว่าที่วัดสำมะโรงเองนะครับก็มีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ครับ
นะครับมีทั้งองค์ท้าวเวสสุวรรณเขาเรียก ที่ทำจากไม้จันหอม
อ่าใช่ครับ
นะครับ มีสององค์นะครับ
มีสององค์นะฮะ
มีท้าวเวสสุวรรณ องค์สีเขียวเนี่ยที่มาทำจากไม้จันหอม
ครับแล้วก็องค์สีแดง
แล้วก็องค์สีแดง
นะฮะ
อย่าพลาดนะครับท่านผู้ชม ญาติธรรมที่อยู่ทางด้านของเพชรบุรีนะครับหรือใกล้เคียงนะครับผมย้ำนะวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ถือว่าเป็นวันก็เป็นฤกษ์ของเสาห้า
อ่าฮะ
นะครับซึ่งแรงมากนะครับแล้วก็ที่วัดสำโรงแห่งนี้ จะมีชื่อในเรื่องขององค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้ว
ครับ
นะครับว่าทุกคนเนี่ยเคยมาสัมผัสนะครับสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขององค์ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดสำโรงนะครับองค์เขาเรียกองค์ปู่เขียวนะครับองค์ปู่เขียว
อ่า โอเค
แล้วก็ทางด้านของที่นั่นเนี่ยยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายอย่าง
ครับ
นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี้ยเราเปิดพิธีกรรมนะครับให้ทางด้านของทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสนะครับมาเรื่องของการจุดเทียนกันนะครับในวัดสำโรงแห่งนี้พี่เอรู้เรื่องราวขององค์ท้าวเวสสุวรรณไหม
ครับก็อันนี้เอ่อเท่าที่ศึกษาดีกว่านะอาจารย์ในในพระไตรปิฎก
ครับ อืม
นะว่าเอ่อก่อนที่จะเป็นมหาเทพ
ครับ
เวสสุวรรณเนี่ย
ครับ
ท่านก็เคยเกิดเป็นเป็นพราหมณ์
อืม
ชื่อกุเวรพราหมณ์
อืม
นะฮะแล้วก็มีอาชีพเนี่ยขายน้ำอ้อย
อืม
นะหีบอ้อยขาย แล้วก็ด้วยความที่ท่านเนี่ยเป็นคนใจบุญนะฮะ
ครับ
ขายไปแจกไปฮะ
อืม
จนกระทั่งว่ากลายเป็นเศรษฐีใหญ่
อืม
แล้วก็แจกฟรีแจกน้ำอ้อยเนี่ยฟรีไปเลยฮะตลอดชีวิตนะอายุยุคยุคนั้นเนี่ยประมาณ
ครับ
สองหมื่น ปีของความเป็นมนุษย์นะฮะ
อืมอืมอืม
หลังจากที่สิ้นจากกุเวรพราหมณ์แล้วเนี่ย
ครับ
ก็ไปจุติบนสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง
อืม
นะชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณ
อืม
นะเป็นเป็นเจ้าสวรรค์ผู้ปกครองสวรรค์ด้านทิศเหนือ
อืม
นะฮะก็ถือว่าในในในสวรรค์ชั้นเนี้ยมีท้าวมหาราชอยู่สี่สี่พระองค์ใช่ไหมฮะก็คือ
ครับ ครับ
ท้าววิรูปักษ์ก็คือปกครอง
อืม
พญานาคนะท้าววิรุหกก็คือปกครองพญาครุฑ
ครับ อืม อืม
ท้าวทัตตรสนะก็ปกครองพวกเทวดา
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็คือปกครองยักษ์
ครับ
นะฮะ
ครับซึ่งอย่างนี้ว่าความศักดิ์สิทธิ์ขององค์เทพเทวาทางด้านของชั้นจตุมหาราชิกาแล้วก็ในเรื่องของความเชื่อนะครับความเชื่อที่อยู่ใกล้กับมนุษย์ใกล้กับคนนี่แหละนะครับความสัมผัส
ครับ ฮะ ครับ
ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลท่านผู้ชมรู้ไหมว่าความสัมผัสแต่ละญาณสัมผัสความสัมผัสที่แต่ละคนมีจิตสัมผัสสัมผัสอย่างไรนะครับและองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณมีความผูกพันกับมนุษย์อย่างไรนะครับโดยเฉพาะที่วัดสำมะโรง
ครับ ครับ
นะครับวัดสำมะโรงเนี่ยมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณอยู่ก็เป็นร้อยปีแล้วเหมือนกัน
อ่าใช่ครับ
นะครับซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดสำโรงเป็นอย่างไรท่านผู้ชมติดตามชมนะครับว่าเดี๋ยวทางด้านของพระคุณเจ้าท่านเจ้าวาดจะมาเล่าให้ฟังว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดสำมะโรงเป็นอย่างไรติดตามชมครับ
ครับเจริญพรครับ ครับก็ถ้าจะกล่าวถึงท้าวเวสสุวรรณของวัดสำมะโรงนะครับที่เรารู้จักกันในนามว่าองค์ปู่ดำใหญ่เนี่ยนะครับ ก็ ตั้งแต่ มีวัดสำมะโรงมาก็มียักษ์สองตนอยู่ในวัดอยู่แล้วนะครับแต่มาช่วงปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงปลายปี นะครับก็มี โยมที่เขามีความทุกข์ความร้อนแหละนะมาจากอำเภอปากท่อราชบุรี นะครับมาที่วัดสำมะโรง นะมาก็ไม่เจอพระก็เดินขึ้นไปบนกุฏิหาท้าวเวสสุวรรณก็หาไม่เจอ สรุปสุดท้ายโยมมาอีกครั้งหนึ่ง วันที่สองธันวา นะครับปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ท่านก็มา มาแล้วก็ไม่เจออีกเช่นกันแต่ก็กลับไปได้ครึ่งทางได้ยินเสียงเรียกว่า กลับมาก่อนกลับมาก่อนโยมทั้งสองคนได้ยินเสียงก็เลี้ยวรถยูเทิร์นกลับมามาถึงวัดก็มาเจอพระ มาบอกถามพระว่าจะมากราบท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งณตอนนั้นนะครับท้าวเวสสุวรรณที่องค์ปู่ดำใหญ่เนี่ยที่เรียกว่าองค์ปู่ดำใหญ่เนี่ยองค์สีเขียวเนี่ยนะครับ ถูกเก็บรักษาไว้ในห้องของอาตมาภาพ ซึ่งไม่มีใครที่จะได้เห็นไม่มีใครที่จะได้รู้นอกจากคนในชุมชนเท่านั้นและโดยเฉพาะคนที่มาบวช แต่คนที่มาบวชเก้าวันเจ็ดวันสิบห้าวันนี้ไม่มีโอกาสได้เห็นแน่นอนนอกจากบวชเป็นพรรษาได้บอกอ้าวเขารู้ได้ยังไงเขาบอกว่าไปเข้าฝันเขา ก็เลยได้เชิญโยมขึ้นไปคุยเขาก็บอกว่าท่านไปเข้าฝันน่ะบอกว่ามีความทุกข์ความร้อน มีปัญหาให้มาขอพรฉันจะช่วยแต่มาเนี่ยต้องมาเจอเจ้าอาวาสนะเพราะฉันอยู่ในห้องเจ้าอาวาส อันนี้คือเป็นประโยคที่ตัวอาตมาภาพเองก็งงเพราะว่า เรื่องสิ่งเหล่านี้เราไม่ได้เคยเล่าได้กล่าวให้ใครฟัง แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดสำมะโรงไปบอกไปกล่าวให้โยมเข้ามาและหลังจากนั้น โยมก็มากันเรื่อยๆด้วยปากต่อปากและท่านก็ให้เข้าฝัน จนนับเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ที่วัดสำมะโรงเนี่ยญาติโยมที่มาส่วนมากจะมาแล้วก็มาอีกเพราะว่า ได้สำลิดผลสำเร็จสำลิดตามเรียกว่าสมความปรารถนา ด้าน โชคลาภก็เยอะด้านค้าด้านขายด้านหน้าที่การงานก็มีมาแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่า เอาเป็นว่าที่เนี่ยคนที่มาเนี่ยนะครับ ต้องเป็นคนที่ศรัทธาจริงๆศรัทธาท้าวเวสสุวรรณจริงๆ ถ้าโยมอยากจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านช่วยหนึ่งเราต้องมีศรัทธาศรัทธาที่ศรัทธาที่บริสุทธิ์นำความสำเร็จมาให้เราและที่สำคัญก็คือ บุญกุศลที่เราจะทำและถวายท่านได้ เราทำเนี่ยคือเป็นการการสร้างบุญสร้างกุศลมันก็คืออยู่ที่ตัวเรานี่แหละนะก็คือ ต้องทำความดีนี่แหละคือที่สำคัญที่สุดคือและเราก็จะได้รับสิ่งที่ ดีตอบแทนกลับมา คิดดีพูดดีทำดีย่อมได้ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมช่วยเหลือนี่แหละครับ
เนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องราวเขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวลี้ลับอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับในความเชื่อและประสบการณ์นะครับยังมีประสบการณ์อีกมากมายมากผมจะบอกจริงนะว่าท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดสำโรงแห่งนี้
นะฮะ ครับ
มีผู้ที่มา เออเขาเรียกมีผู้ที่เข้ามาสัมผัสพี่เอกเรียกว่าสัมผัสมามาสัมผัสท่านมาเจอท่านแต่เรื่องราวต่างๆและเรื่องราวอื่นๆเนี่ยบางทีเราไม่สามารถออกอากาศได้พูดตรงๆทุกคนที่เข้ามาสัมผัสแล้วเข้ามากราบไหว้แล้วเข้ามาบูชาแล้วเข้ามาขอพรแล้วเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาต้องติดตามชมนะครับใน
อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ
YouTube อ่าพี่เอฟังเรื่องราวขององค์พระเวสสุวรรณแห่งวัดสำโรงเป็นไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกที่หนึ่งนะในประเทศไทยนะนอกจากวัดเอ่อจุฬามณี
อืม ครับ ครับ
นะผมว่าวัดสัมมะโรงเนี่ย เหมือนปู่เวทเนี่ยลงมา เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนลงมาทำพันธกิจภารกิจที่นี่ชัดเจนมาก
ครับ ครับการขอพรต่อองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์การขอพรต่อองค์เทพเทวา ไม่ใช่ขอแล้วคุณจะได้เลย
อ่าฮะ
มันอยู่ที่ตัวคุณต้องปฏิบัติด้วย
ใช่ครับ
อย่างน้อยเนี่ยคุณอยู่ในกรอบของศีล
อ่าฮะใช่
นะครับ พลังแห่งบุญพลังแห่งธรรมะคุณเนี่ยจะไปช่วยในการเกื้อกูลในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับพิธีการจุดเทียนหลีกเคราะห์หนุนดวงเบิกทรัพย์แห่งมนต์อักขระของท่านท้าวเวสสุวรรณที่เราจะไปจัดพิธีกรรมขึ้นที่วัดสำมะโรงนะครับในวันเสาร์ที่
ครับ ฮะ
ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เช่นเดียวกันนะครับการจุดเทียนแห่งอักขระทุกอักขระเนี่ย ในไส้เทียนแต่ละไส้เทียนจะมีอักขระขึ้นมานะครับอักขระทุกอักขระจะสำฤทธิ์ผลนั่งอยู่ที่จิตของท่านจิตอันเป็นกุศลจิตอันบริสุทธิ์ของท่านที่ท่านตั้งจิตภาวนาในการขอแต่การขอแล้วเนี่ยต้องอยู่ในเรื่องของจิตที่บริสุทธิ์จิตที่ว่างเปล่าพี่
ครับ
การเข้ากรรมฐานในขณะที่จุดเทียนการฟังธรรมการปฏิบัติธรรมการอยู่ในกรอบของศีลนี่คือสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณจะมีความสำเร็จในเบื้องต้น
ครับ
นะครับไม่เป็นไรท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาชมในสัปดาห์ต่อไปนะครับว่า พิธีกรรมการจุดเทียน แห่งมนต์อักขระขององค์ท้าวเวสสุวรรณ เป็นมาได้อย่างไรทำไม วัดสำมะโรงถึงเลือกพิธีนี้ไปที่วัดทำพิธีกรรมนี้ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพบกันนะครับวันนี้เราสองคนกลับลาไปเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อยู่บ้านชิลจริง ถ้ามีทิปโฮมโซลูชั่น
น้ำค่ะป๊า
หิวพอดีเลย
น้ำท่วมก็ชิล
เอาอีกไหมลูก
ไม่แล้วค่ะแม่
อร่อยมากเลยนะ
ไม่หรอกแม่
ไดเอทเหรอ
ไฟไหม้ก็ชิล
หายหรือยังลูก
หายแล้วค่ะพ่อหายไปแล้ว
นิ้วก็ไม่ซีดแล้วนะ
ถูกโจรกรรมแบบนี้ก็ยังชิลด้วยทิปโฮมโซลูชั่นจากทิพยประกันภัยคุ้มครองครบ
ศิลปะภาพพิมพ์แบบโบราณ ศิลปะแห่งอักขระเลขยันต์ ศิลปะหัวใจแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณ โดยอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชามหายันรวย จัดสร้างโดยอาจารย์โอ๊ค AT Time โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด สอง